อันนี้เปิ้ลห้องอย่างครับ อันนี้เปิ้ลห้องอย่างครับ ข้าวควบ แม่งก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาโชว์กินนะครับ ดูเดี๋ยวข้าวควบนะครับ มีหลายสีนั่นแหละดูสี เหลืองสีแดงสีเขียว สีส้ม สีสปะสีนะ เราจะได้กินข้าวควบนี้เฉพาะช่วงสงกรานต์ เอาสีอะไรสีอะไรสีอะไร
เอาเนี่ยดีๆกับลูก
โอ้
แล้วหมดแล้ว
เอาสีอะไรสีอะไรเอาเลยเอาเลย เอามากินโชว์เนาะ นี่นี่นี่มันกินเสียงเขียวมันจะดังกรอบกรอบเนี่ย อืม กรอบ เค็มมัน ลำแต่แต่
อันนี้ไอไอเบีย
อืม เอาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนะ ตากล้องกินไหม
อืม
อืม เอา อืม อืม
ไอเบียขยับมาดิ
อืม อืม
เดี๋ยว เห็นละ